บ้านโนนทอง ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บุคคลได้อพยพมาจากบ้านทุ่ม อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์หลายครอบครัว จากนั้นได้ออกพื้นที่สำรวจป่าทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านหนองชุมแสง มีความเห็นตรงกันว่าพื้นที่มีความเหมาะสมที่จะตั้งเป็นหมู่บ้าน เพราะมีแหล่งน้ำเป็นลำห้วยไหลจากทิศใต้ไปทิศเหนือ และมีที่ลุ่มพอที่จะปิดกั้นให้เป็นที่เก็บน้ำไว้ใช้สอย จึงเลือกเอาพื้นที่บริเวณฝั่ง ทิศตะวันตกของลำห้วย ซึ่งเป็นที่ดอนสำหรับตั้งหมู่บ้าน ได้เริ่มหักล้างถางป่าเป็นหมู่บ้านประมาณ ต่อมาได้มีครอบครัวอพยพตามมา โดยมีพ่อใหญ่จานสุขเป็นคนนำทางมาสำรวจพื้นที่ แต่พ่อใหญ่จานสุขไม่อพยพมาอยู่ด้วย บางครอบครัวก็ได้อพยพหยุดพักเพิ่มขึ้น จึงตั้งชื่อหมู่บ้านโนนทอง หมู่ สิบสี่ ตำบลงิ้ว อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา